เพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Delta Running วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวชุดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง KTM Duke 200 นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอป Lazada นะ ในราคา 795 บาทครับ เป็นราคาที่ ย่อมเยาวมากๆ ก็ต้องบอกกันเลยว่าตัวเนี้ยไม่ใช่สังเคราะห์แท้ 100%นะครับ แต่ว่าเป็นกึ่งสังเคราะห์ ก็เป็นตัวเกรดกลางๆนะ แต่ว่าเราจะมาแกะให้ทุกคนดูเลย มานะครับ อันดับแรกเลยเขาห่อ bubble ให้เราดีมาก แล้วก็ใช้เวลาจัดส่งไม่นานนะครับ 3 วันของก็มาถึงแล้ว อันแรกนะครับก็คือกรองน้ำมันเครื่องของ KTM Duke 200 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน เรียบร้อย นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่คือหัวมันนะ โอเค ส่วนนี้ก็คือท้ายของมัน แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น โอลิง ฝาปิดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้ตัวใหม่มาเลย เหนียวแน่นนะครับ น้ำมันเครื่องโมตุล 4T 10W 50 นะครับ เป็นตัวที่ผมจะใช้เติม KTM Duke 200 ในวันนี้นั่นเอง ปริมาณของตัวนี้นะครับให้มา 1 ลิตร ไป let's go
Never here when I'm in pain, you hide and disappear like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere.
เดี๋ยวเราจะใช้กล่อง อันนี้นะครับเป็น ที่ใส่น้ำมันเครื่องนะ แล้วก็ใช้พลาสติกดำเนี่ยคลุมเข้าไป ก็ได้ที่ใส่น้ำมันเครื่องแล้ว ที่ใส่น้ำมันเครื่องเก่า แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องใหม่เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกรวยมา โอเค ไปกัน
I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
ดูระยะกันก่อน นี่นะครับ 7,506 โลแล้ว ก็เป็นระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบ2แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกัน ช้า โอเค18 ร้อนจีเลย น้ำมันเครื่องร้อนมาก นั่นแหละ มันจะพุ่งออกมาเปล่า
เอาเดี๋ยวคือว่าแนวนั้น
นี่
เอาคือเฮ็ดเป็น เก่งตั่วล่ะเพิ่นคือเฮ็ดเป็นล่ะหั้น ได้แล้วค่ะ
ใช้เบอร์8นะครับ ยังไม่หมดเลย คิดว่าไหลไม่เยอะนะ เห็นไหมมันก็จะมีน้ำมันเครื่องไหลด้วย โอเค
ออกมาแบบฟรึสฟรึส
ใส่วาล์วปิด น้ำมันเครื่องเข้าไป เบอร์18บล็อกยาวนะ ขันให้ตึงมือ
เบอร์18ค่ะทุกคน โอ้ยเพลงก็พร้อมเอาละทีเนี้ย
โอเค ไป เอาโอลิงเก่าออก นี่ รันทดเหลือเกิน แต่ทำไมโอลิงมันต้องอันนี้ด้วยเนาะ โอเค หวังว่า มันจะดีเท่าอันเก่านะ โอเค โอเคเข้าละ เสียดายมันไม่ใช่สีแดง คราวหน้าต้องซื้อน้ำมันเครื่องแยกนะ โอเค เดี๋ยวหมุน โอเค หมุนง่ายมาก อะไรนะ มันจะทะลักป่ะ
ใส่ข้างละขวดเลยไง
เสียดายนะมันไม่ใช่สีแดง โอเค อ่า อ่า
แม่มันร้อนจนจับไม่ได้
ใช่ไหม
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะแค่นี้แหละพอแล้ว
Oh, you meant the world to me.